บ้านก็โดนยึดกันเยอะแยะเลยตอนหลังเนี่ยเพราะว่ามันส่งกันไม่ไหวเพราะว่าไปแบบกู้หนี้ยืมสินนะแล้วเศรษฐกิจก็มาเป็นอย่างเงี้ย มันทรุดลงทรุดลงทรุดลงอ่ะถ้าคนไม่ได้เตรียมตัวไว้อ่ะผมแนะนำให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านคนก็ไม่เอากันทำไมไม่เอาล่ะเพราะว่า มันไม่ทันเห็นผลกับตา ผมเข้าใจนะเรื่องเนี้ย แต่ถ้าคนแบบว่ารอได้ อดทนได้มันจะค่อยๆดีขึ้นเองแต่ถ้าคนไม่ทำมันก็คือไม่ได้ นะ ก็ถามเข้ามาได้คนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการในรอบนี้นะถ้าใครจะดูดวงนะ ขอบคุณมากนะคุณศรีที่ส่งแอร์ดอกกุหลาบเข้ามานะ ก็จัดของขวัญเข้ามาครับมีหัวใจส้มเลยก็ได้จัดมาแล้วกันเดี๋ยวจะดูให้ นะ ใครจะดูอะไรก็ว่ามานะส่งของขวัญก่อนนะครับแล้วก็แชร์ไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าคนคนเราเนี่ยตอนนี้ยุคนี้เขาเรียกว่ายุคยุคยุคก่อนมหาภัยสงครามใหญ่ทำไมถึงเรียกว่ายุคศิวิไล เพราะต่างชาติมันจะพังด้วยด้วยด้วยอาวุธอาวุธต่างๆอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธจรวดอะไรเงี้ยมันพังกันเยอะดูตามข่าวดิ นะอิหร่านเนี่ยโลกอาหรับเขาก็รวมตัวกันนะจะเปิดศึกกับอเมริกา เราก็ต้องแบบดูอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันกระทบ ให้ดูว่ากระทบยังไงดูทองมันแพงขึ้นเห็นชัดที่สุดนะ เคยเจอไหมทองสี่หมื่นอ่ะ มาเจอปีกลางปีที่แล้วจนมาถึงปลายปีเนี่ย เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ชื่ออะไรนางนางอ่าสวัสดีครับนะให้ของขวัญมาเหรอนางนาง ขอบคุณมากนะครับนะเพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับสอง ขอบคุณนะครับนางนางนะเออ นะจัดมาครับ ของขวัญแล้วก็ถามได้คนละหนึ่งคำถามก็อย่างที่บอกอ่ะดูดวงการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทาง มีคนโอดครวญบอกไปด่าเขาทำไม นะ มีคนโอดครวญ บอกไปด่าเขาทำไม หลังก็ลูกศิษย์เขากลางสำนักอื่นมากๆเขาก็โดนลุมมีแค่เนี้ย นะคิดจะเป็นจอมทัพก็ต้องโดนก็ต้องโดนในนี่โดนโดนอะไรนะ โดนเสียบนะ เข้ามากันแล้วก็ <coughs> จัดของขวัญแล้วถามได้เลยนะก็อย่างที่บอกอ่ะ นะขอบคุณนะครับสำหรับตัวโน้ตนะครับนะก็อย่างที่บอกอ่ะว่าอะไรรู้ไหม จัด ไอ้นี่คิดจะเป็นยอดขุนพลก็ต้องโดนเสียบนะเพราะอะไรเพราะไปด่าคนอื่นเขาก่อนกลางคนอื่นเขาลูกศิษย์ไปด่าสำนักอื่นๆเขาเขาก็เข้าตีคืนหมดอ่ะ นะ จะไปคุยกับลูกค้าพรุ่งนี้จะจบด้วยดีไหมไพ่บอกดีครับระยะยาวไพ่บอกว่าดีนะ นะขอบคุณนะครับนะสำหรับตัวโน้ต นะ นะขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบนะจัดมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เนี่ยอาจารย์โอเขาเป็นรายการดูดวงแบบร้องเพลงนะกิ่ง แชร์แล้วค้าขายพรุ่งนี้จะมีจะมีโชคไหม